สวัสดีครับท่านผู้ชมมาถึงแล้วนะครับ พระธาตุหนุนดวงนะครับ วันนี้นะครับถือว่าเดินทางมาที่นี่นะครับกับแอดชัดและพี่ปุ๊นะครับ แล้วก็น้องเก๋มากัน4คนนะครับมาที่นี่นะครับ มาหนุนดวงกันนะครับ เมื่อกี้ก่อนที่จะหนุนดวงขับรถวนนะครับวนที่พระธาตุหนุนดวงขับรถวนถึง3รอบว่างั้นนะครับ ต้องขับรถวนก่อนนะ3รอบถ้ามาที่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในไปดูความอลังการครับว่ามาที่นี่จะหนุนดวงให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะครับ วันนี้เดินทางมาถึงอุทุมพรนะครับ ใครไม่เคยมาลองมาดูลองมาสัมผัสที่นี่ได้เลยนะครับ พระธาตุหนุนดวงบ้าน นี่ไงมาถึงแล้วนะครับ พระธาตุหนุนดวง วัดนาโนนนะครับ วัดนาโนนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนกันนะครับ ก่อนอื่นมาแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ต้องขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ถอดรองเท้าก่อนเด้อมาถึงที่นี่ อย่าลืมนะ ถอดรองเท้าก่อนนะครับผม เราถอดรองเท้าเสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นมานะครับ ชั้นบนนะครับที่นี่นะครับ ก็จะมีข้างในนะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ บรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ นี้ ชั้นแรกครับ ชั้นแรก อันนี้รั้วกำแพงรอบนอกนะครับ รอบนอกนะครับ ก็ มาชมนี่มีวัดต่างๆ มีอะไรนี่ต่างๆนะครับก็ปั้นให้เราได้เห็นนี่โอ้นะครับ ภาพ เป็นการปั้นนะครับ ปั้นล้วนๆเลยนะดูนะครับไม่ใช่ว่า เป็นรูปภาพ นะครับ เป็นการปั้นนะครับ การปั้นออกมาให้กับ เราได้มองได้เห็นกันนะครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ ข้างในก็สวยข้างนอกก็ยังสวยอีกนะครับผม โอ้อันนี้เป็นชุมชน คนนาโนนครับโอ้มีเขาเรียกว่าบอกเอกลักษณ์ของคนที่นี่นะครับ ว่ามียังไงนะครับโอ้หลวงพ่อนะครับ ก็จะมีรูปหลวงพ่อปั้นนะครับ ปั้นพระนะครับ นี่นะครับ เกษตรกรชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ คนมาสักการะบูชาหลวงพ่อนะครับ ก็จะให้องค์พระนี่นะครับ ก็มีการวันทำบุญทำวัดโอ้โหนะครับ หลากหลายเลยนะครับ เป็นความเรียนรู้นะครับ ของชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็ใช้เอกลักษณ์ของ ชุมชนนะครับ ความเรียนรู้ของชุมชนนะครับโอ้นะครับ สวยงามครับ สวยงามใครที่ไม่เคยมาก็ลองเข้ามานะครับ ที่วัดนาโนนครับ วัดนาโนนนะครับ ที่อุทุมพรนะครับอุทุมพรนะครับ นี่นะครับอันนี้ชั้น2รอบนอกชั้น2นะครับ บรรยากาศข้างนอกกันเลยสวยงามกันนะครับ นี่นะครับสำหรับคนว่างๆครับไม่มีที่จะนี่นะครับก็มาสักการะมาไหว้แล้วก็มาขอพรที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสถานที่นะครับไปดูข้างบนอีกนะครับผม
วัด เจ้าวาดอยู่พูน เรามาอยู่ดอน ตอนมีกิจมนต์เราจะ แต่งตา แม่ คนบ้านเกิดที่นี่บวช
มาที่นี่ต้องมาลงชื่อนะครับเพราะว่า
เล่าหลายโลก
อันเนี้ยน่าจะเป็นการที่ต้องเอามาห่มที่นี่แน่นอนนะครับเราต้องมาลงชื่อก่อนนะครับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลให้กับนี่เอลแอดประวัติจะขอลงให้กับ FC ทางช่องก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อแอดประวัตินะครับสาธุสาธุด้วยกันนะครับสาธุครับผม พอแล้ว ตอนนี้เราก็ ขึ้นไปข้างบนชั้น3กันนะครับเป็นชั้น3ครับนี่นะครับ แก๊งนะครับเดินสายบุญนะครับเดินสายบุญนะครับเอามาดูชั้น3กัน นี่บรรยากาศชั้น3นะครับนี่ น่าจะเป็นพระธาตุนะ สิ้นสุดที่นี่โอ้นะน้องเก๋เอานี้มาให้ด้วยนะครับ สาธุสาธุนะที่พระนะวันพระ นี่น่าจะเป็น มาถึงชั้น3แล้วนะครับก็ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับข้างบนนะครับเป็นชั้นที่4ต่อเลย ชั้นล่างก็จะเป็น พระธาตุนะครับแล้วก็ มีพระธาตุต่างๆนะทั้ง4มุม4ข้าง4ทิศนะครับแล้วเราก็ขึ้นมาที่ชั้น4นะครับชั้น4โอ้โหนะครับสูงอยู่ ชั้น4ไม่มีอะไรเนาะ ระหว่างที่ขึ้นชั้น 4ไม่มีอะไร แต่ว่ามีวิวให้ชมนะครับ มาดูวิวข้างนอกโอ้ย <laughs> ติดพระนะครับ วิวครับไม่เจอนะไม่ได้ดูเอาไปขั้นต่อ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เขาบอกว่า มาแล้วต้องขึ้นให้สุดเลยนะครับ 4และ 5แล้ว <laughs> ข้างล่าง 5แล้วขึ้นมา
ยังมีข้างบนอีก3ขั้นครับ
ยังมีข้างบนอีก3 ถึงยังเราขึ้นถึงยัง
ครับ ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วข้างบนมีอะไร
ข้างบนปิด
ข้างบนปิดอ๋อ
เอาให้มันถึงหนุนดวงคุณละ
เอาให้มันถึงมันหนุนดวงเนาะมันต้องขึ้นให้ได้เลย
อยู่นี่เลย
ต้องขึ้นให้ได้ท่านจะได้หนุนดวงเรา
หนุนดวง
เอา สาธุสาธุ
ค้างวันละวันค้าง
เอา
อ๋อนี่แหละครับวัดใจกัน
นี่ขบวนมีกว่านี่
มีครับขั้นสองขั้น
มีอีก3ชั้นอีกนะว่างั้น
แม่นครับขึ้นเลย
เอาขึ้นไปเลยว่ะ เหนื่อยแล้วหอบแล้วโอ้ยแม่แล้วขึ้นก่อนนะแม่
มาขึ้นข้างบนเลยจ้ะ
โอ้แม่ก็ยังขึ้นมาถึงเนาะ
ได้ได้ได้บ่เป็นหยัง
เป็นหยัง
เออ เพิ่นหนุนดวงให้อยู่แล้วให้เฮาฮอดสุดยอดเลยจ้ะ
ฮอดสุดยอด
ที่นี่ใช่
มากี่เทื่อแล้ว
ฮะ
มากี่ครั้งแล้ว
เออครั้งเดียวครั้งแรกครั้งแรกใช่
ครั้งเดียวครั้งแรกเป็นยังไงมาแล้ว
เออ เพราะว่าดูเมื่อวานนี่ตามเฟซแล้วก็ตามมาดูเฮาสิมาเสริมดวงเสริมดวงเฮา
ความ อ๋อ ความ เสริมดวงเมื่อยเบาบอลแล้ว
ใช่ อันนี้ก็รู้สึกเหนื่อยนะรู้สึกว่าโอเค
คือเห็น เพิ่งเห็นหมู่บ้าน
รู้สึกว่าโอเคมีความสุขมาแล้วมีความสุข
ใช่ มีความสุข เออสุขทางใจด้วยที่ได้มา
อ๋อ สุขทางใจเอาลงครับลงขาลง
ที่ได้มาจ้ะ ลงค่ะลงเป็นเรื่องธรรมดาของคุณยาย
ขึ้นก็ต้องมีลงนะ
ใช่
แต่เรามาแล้วมาเขาบอกว่ามาที่นี่แล้วจะหนุนดวงทุกคน
ใช่ค่ะ
ขึ้นให้ถึงสุด
หนุนดวงด้านชีวิตด้านการงานด้านการเงินการทองหมดทุกอย่างเลย
หนุนทางการชีวิตการงานการเงินนะครับเอา ขึ้นต่อ
เหลืออีกสองค่ะ
เหลืออีก2ข้างบนเนี่ยขึ้นบันไดดิ ข้างบนนั้นเขาประตูเขาปิดตัวน่ะ เอาขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ สวยงามมากนะครับวิวข้างบนนะวิวข้างบนนะครับ วิวข้างบนสวยงามมากนะครับ มานี่นะครับ มาดูวิวก่อนนะครับ นะครับถึงชั้นสูงสุดแล้วนะครับแอดชัดเป็นยังไงถึงชั้นนี้สูงไหม
ครับก็ต้องว่าครับหนุนดวง
ก็เหนื่อยอยู่เนาะก็เหนื่อยอยู่แต่ว่าก็ทดสอบ
ก็เหมาะแก่คนที่สุขภาพดีหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรอยู่ชั้นล่างมันก็สามารถนี่ได้
ก็ คน
ใช่
มีอายุหน่อยก็ไม่ต้องขึ้นเนาะเพราะว่า
ใช่
ขึ้นมาอาจจะได้ชั้น2ชั้น3ต้องกลับไปนะครับแต่เราตั้งใจในแต่อุดดูความตั้งใจของอาจารย์อุดนะครับ
เฮ้ย
ธาตุหนุนดวงเนาะเขาก็
สุดๆเลย
สุดๆ <laughs> อาจารย์อุดบอกสุดๆเอา
ถือ มา หนุนดวงครับ
หนุนเดือครับนี่
ไปหนุนเอาไว้เอา
อันนี้ชั้นที่ 9 ครับ เอาไปหนุนดวง
หนุนดวงไว้ ให้ชีวิตก้าวหน้านะให้ชีวิตก้าวหน้า สาธุเด้อสาธุลูกหลานได้มาถึงมองนี่แล้วก็ให้หนุนลูกหนุนหลานให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ดวงดีดวงสูงดวงเฮงดวงปัง
เดินไปทางสายก็มีแต่เงินแต่ทองนะครับ
ดวงที่มีแต่
หนุนทุกคน FC นะครับทางช่อง P News Surin Thailand
ความสุขความจำเริญและก็ทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะฮะก็ถือว่าแอดได้พิสูจน์มาถึง หนุนดวง9แล้ว9หนุนดวง
ชั้นสูงสุดแล้ว
ขั้นสูงสุด
ขั้น บนสุดแล้วโอ้น้องเก๋เราโออาโออา
ใช่ครับ น้องเก๋โอ๊ะแล้ว
เอาโอเคลง อะไรนะ
เราต้องมีบุญ
แต่ต้องบุญโอ้ย
บุญต้องถึง
โอ้ยเก๋บอกโอ้ย
โอ้ย
สำหรับคนที่ มีร่างกายแข็งแรง
ขึ้นไปแตะเลยยอดเลยนะครับข้างบนขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
หลีกทางให้น้องเก๋ไปเตะข้างบน
ขึ้นไปแตะครับ
ในยอดอยู่ไหนอ่ะ
ข้างบนนะครับ
ข้างบนนี่ไปแตะเพดานที่ข้างบน
นี่เตะได้แค่นี้แหละเพราะเขาไม่ให้ขึ้นไปแล้ว
เขาไม่ขึ้นเขาปิดแล้วอ่ะ
ตันตรงนี้ ก็เตะตรงเนี้ยเตะเพดานเลย
ขึ้นแล้วถือว่า
ให้หนุนชีวิต
หนึ่งสองสามขอหนุนดวงโอ้มันมีอันนี้ตัว
หนุนดวง
โอ้ย
ไว้ ร่ำรวยร่ำรวยทำอะไรก็ปังปัง
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเอาสำเร็จสำเร็จประสบความสำเร็จกันทุกคน
สำเร็จ
สาธ
สำหรับุสายบุญครับ
ไปต่อ ได้ลงแล้วบอกว่าเกิดมาไม่เคยปีนอะไรขนาดนี้ เอาไปลงไปข้างล่างแล้วนะครับน้องเก๋ลงไปข้างล่างแล้วโอ้ยนะครับเอาไปกันต่อไป ลงไปข้างล่างกันลึกเลยนะครับไปกัน
ชั้นบนสุดครับ
ก็ ลงแล้ว นะครับลงแล้วนะครับนะครับแม่ ขึ้นไป
มีช่องเล็กกว่าแต่ว่าอะไรนะที่เราไปอ่ะ ที่อยู่นั้น
นี่ขาลงครับขาลงเดี๋ยวเราจะไปขอท้าวเวสสุวรรณนะครับข้างล่างกันนะครับ ไป เอามาเดินเข้าไปนะครับ เดินเข้าไปนะครับ ถึงแล้วนะครับ
โลกด้วยนะโมโพธิสัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะใส่ตู้อ่ะ
อันนี้
ใส่แล้ว
มีธูปใส่แล้วนะครับเอาหยิบไปใครจะหยิบอันไหน
หยิบ ไปชุดหนึ่ง
เดี๋ยว ชุดหนึ่ง
เราใช้ดวงคนเดียวพอนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ใช้แอดชัดแล้วกัน
เดี๋ยว
สา
ก่อนนะ
มาที่ไหนคะเนี่ยที่ไหนเนี่ย
วันนี้หลังจากเราทำไหว้แล้วก็หนุนดวงหนุนโชคชะตาหนุนทุกอย่างที่เรามันกำลังนี้จะหนุนขึ้นนะครับโดยพระธาตุหนุนดวงนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาจุดสุดท้าย คือเรามาเสี่ยงโชค กับพระธาตุหนุนดวงวันนี้ผมแอดชัดแล้วก็ทีมงานนะครับทุกท่านวันนี้เราจะอยู่ในส่วนของ ตัวนี้ดูก่อนว่ามีอะไรในนี้เราก็มาทำบุญตรงนี้นะครับ
น้ำแดงดอกไม้แดง
ดอกไม้กับน้ำแดง
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
ใช่ครับ แล้วเราก็จะไปด้านหน้าไปที่ไหนนะครับถามคุณพี่เขาก่อน
ไปที่
มีคนมาขอถูกบ้างไหมเยอะไหมถูกเหรอครับมีบอก
เขามาแก่บนหลายอยู่ดอกเขาได้เป็นเจ้าเป็นนายกันหลายอยู่แล้วแถวชัยภูมิแถวนั้นเขามาแก้บน
แล้วในส่วนของตัวเลขล่ะครับ
ตัวเลขก็มี ตัวเลขก็บางคนเขามาขอเขาก็ถูกกันค่ะ
ถูกจากทูปตรงนี้ไหม
จ้า ในถูกตัวนี้นี่แหละ
อ๋อนี่ไงท่านผู้ชมเรามีแล้วนี่หลังจากเราหยอดตู้แล้วก็
สีอะไรสีอะไรโอ้
เรามาดูว่า
สีเขียวสีเขียว
ขอบคุณคุณ ครับ อ่ะเราจะโด่งดังหรือเปล่าเราไปกันครับผมไป
ประตูนี้
ออกจากประตูนี้ก่อน
ประตูนี้เป็นประตูมังกร
ออกจากประตูมังกรก่อนนะครับ
ดูแล้วเอามังกรก่อน
นู่นนะครับ
นะ
ไปการปล่อยให้แอด
แล้วก็มันแต่แบบตัวเลขก็โอเคนะ
เอาให้มันแม่นนะ
เราสายมูครับสายมู
เอาให้ปัง สายมือ
อันนี้
นี่แหละทางนี้ก็ได้ทางโน้นก็ได้
ตรงนี้ก็ได้มา
ทางนี้ก็ได้ไปผูกก่อนเอาผ้าแดงไปผูกก่อนนะครับ
ดูก่อนนะ
อันดับแรกอธิษฐานก่อน
ตั้งจิต อ่ะ ตั้งจิตสว่างสายท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ เทพเทวดาที่อยู่ณที่นี้ มีความศักดิ์สิทธิ์ในนี้ลูกหลานมาขอแบ่งปันโชคลาภให้กับทุกท่าน จะได้ ด้วยเถิด
เดี๋ยวโชคเปิดลาภ
เอาตรงไหนอะ
ไม่ถึงไม่ต้องขึ้น
<laughs> เอาตรงนี้แล้วกันเอาตรงชายของท่านแล้วกันนะครับ
มาดูแอดชัดกันนะครับ
เอาให้ชัดๆนะ
เอาให้ชัดๆของนั้นเอา เวสะพุทธะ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 
ชัด
แอดชัดขอโชคให้นะครับแอดชัดขอโชคให้จุดไว้นะครับ ตรงนี้นี่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนเลขอะไรนะครับวันนี้นะครับใครที่ติดตามชมช่องนะ เราอยู่นะครับอย่าลืมเด้อนะครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ได้เลยเด้อนะครับผมผู้ใด
นี่อยู่นี่เพิ่นก็เคยให้
ผู้ใดเคยให้
นี่แหละท้าวเวสสุวรรณ
ที่นี่นะ อ๋อเคยมาที่นี่เลยเคยได้
เคยได้ แต่ไม่ชัดเจน
แต่ไม่ชัดเจนมาดูชัดๆมาดูว่าชัดจริงแค่ไหนมาดูชัดๆชัดจริงแค่ไหนมาดูกันนะครับว่าเลข ให้กับทุกๆคนได้ลุ้นกันนะครับตอนนี้มีแล้วเลข2นะครับมีแล้วเลข2ซิมา2อย่าง2 9 2 8
ก็เยอะแน่
มาดูนะมาดูนะครับมาลุ้นกันนะครับ
เราไปจุดที่บ้านเราได้ไหม
มาแล้วตัวที่2มาแล้วตัวที่2นี่นะครับนี่นะครับมาดูกันนะครับมาดูกันนะครับตัวที่2มาแล้วนะครับ28น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่28นะเหลือคำว่ารวยอย่างเดียวเหลือคำว่ารวยอย่างเดียวเด้อนี่เหลือคำว่ารวยอย่างเดียวนะรวยอย่างเดียวจะโผล่ขึ้นมานะครับเหลือคำว่ารวยนะครับมารอดูว่าคำว่ารวยเนี่ยจะเป็นตัวอะไรมาลุ้นกันมาลุ้นกันมาลุ้นกันเด้อนะครับสาธุสาธุนะครับสำหรับคนที่กดเข้ามานะครับคนที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อนะครับก็ขอให้เลขที่ท่านได้ดูที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับขอให้เป็นตัวเลขที่หนุนโชคหนุนลาภหนุนดวงของทุกๆคนนะครับซื้อจับไปก็ขอให้ได้กำไรขึ้นนะครับจากการลงทุนครั้งนี้นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นคำว่ารวยนะครับสุดท้ายจะเป็นตัวไหนจะเป็นเลขอะไรมารอลุ้นกันครับผม มาลุ้นมาลุ้นเอามาลุ้นนะมาลุ้น มาลุ้นตัวที่3มาลุ้นตัวที่3ว่า0หรืออะไร
9
พี่ว่า0นะ
8
8อีกตัว8มันใหญ่ไปนะเก๋
แต่
ถ้าเป็นเลข8นี่ใหญ่ไปนะ มารอลุ้นมารอลุ้น
ไม่ศูนย์ก็9
เอามาลุ้นเอาใครว่าตัวไหน เก๋ว่า8
8 ใช่ไหม9หรือเปล่า จะ9หรือ8 จะ9หรือ8 2 8
ชัดมากนะครับชัดมากเนาะเก๋เนาะ เราขอให้ออกมาชัดๆขอให้เห็นชัดๆก็มาชัดจริงๆนะครับชัดเป๊ะเวอร์ เป๊ะเวอร์นะครับ289 289 289โอ้สาธุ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 ให้ลูกหลาน จงมีแต่ความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปสาธุครับ ครับผมก็ได้ไปแล้วนะครับกับตัวเลขที่เราเดินทางมาที่นี่ที่พระธาตุหนุนดวงกันนะครับก็ถือว่าให้แอดชัดชัยนะครับวันนี้นะครับถือให้แอดชัดชัยกับน้องเคนะครับเป็นคนที่ขอตัวเลขที่นี่นะครับที่พระธาตุหนุนดวงบ้านนาโนนนะครับที่อำเภออุทุมพรนะครับใครที่อยากมาหรือว่าจะมาดูมาชมบรรยากาศมาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันนะครับที่นี่ก็เชิญเข้ามาวันนี้นะครับเราได้ตัวเลขที่นี่คือ
8 9 2 8 9
เอาแค่นี้ไป
ไป